I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
รั้วรอบขอบชิดครับ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ด้านหน้าก็ ทำเป็น จำพวกผักสวน ครัว ปลูกทั่วไปนะฮะ
As you fade away.
เป็นบ้านไม้ฮะชั้นเดียว
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
อันนี้ลักษณะ บ้านนี้ด้านหน้าก็เป็นสวนหย่อมนะลูกค้า
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
นะ
All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love?
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเช่นเคยนพดลนะเชียงรายขายที่ดินนะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางหลวงชนบทเชียงราย 1063 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถูนนหมายเลข
ตอนนี้เราอยู่บนถนน 1068 นะครับผม เพื่อไปด
1290
เราเลี้ยวขวาเข้าไปถนน 1290 นะเชียงแสนเชียงของนะฮะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข
เพื่อไปดู
1290
บ้านพร้อมที่ดินนะฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 1290 อีก
1,800,000 บาทนะลูกค้านะ
3 กิโลเมตร
พื้นที่1 งานเศษนะฮะอยู่บ้านโป่งของตำบล อะไรอย่างไม่เงินก็ ไม่เงินอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะการเดินทางใช้บนถนน 1290 นะฮะ เชียงราย ไม่ใช่ไม่สายเชียงแสนเชียงของนะครับผม ตรงจุดนี้ห่างจากเชียงของ 43 กิโลเมตรนะฮะ การเดินทางจากตรงนี้ไปอีกประมาณ 17 กิโลเมตรนะฮะลูกค้านะ บนถนน 1290 นะครับ ก็เดี๋ยวเราใกล้ถึงเราไปดูกันครับมันเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราถึงบ้านแซวแล้วลูกค้านะ ต่อไปเราก็จะเลี้ยว
จะไปเพะ
ตรงไป ตรงนี่ตรง
ตรงไหน
ปงของ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 1290
น้องไปให้กา
แม่นี่ขวานี่ เฮ้ยปงของเนี่ย
ไปตรงเลยแต่
ตรงไปนะลูกค้านะฮะ
ขับต่อไปอีก 9 กิโลเมตร
ประมาณ 9 กิโลเมตรห่างจากตรงนี้เนี่ยบ้านท่าขันทอง 1 กับบ้านโป่งของ 8 กิโลเมตรนะฮะลูกค้า ห่างจากตรงถนน 1290 มัน 8 กิโลเมตรอันนี้ห่างจาก ยัง
หาไอ้คำเนี่ย ที่ว่า ที่มัน
อ๋อ ก็ ห่างจากเมืองกาญเชียงของ38 กิโลเมตรนะลูกค้านะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะฮะลูกค้า บ้านขนาดบ้านปูนชั้นเดียวนะฮะ เนื้อที่น่าจะประมาณ1 งานเศษนะลูกค้า จะเห็นว่าจะเป็นชุมชนที่ใหญ่พอควรนะฮะบ้านปงของเนี่ย
อีก 500 เมตร วิ่งตรงต่อไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินเนาะ ที่อยู่ระหว่าง เชียงแสนเชียงของ ก็เชิญไปนี้ได้ฮะตำบลบ้านแซวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะบ้านปงของนะฮะตรงมาแหม
วิ่งตรงต่อไปแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยก็อยู่เลยวัดปงของไปนิดนึงนะลูกค้า อยู่ทางขวา เนี่ยใกล้ๆวัดปงของนะฮะลูกค้า อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะอยู่ขวามือ ถึงแล้ว นี่ฮะ จอดตรงนี้ เดี๋ยวเราดูที่ดินกันนะฮะเป็นยังไงนะฮะ ถึงเมื่อกี้เราเลี้ยวซอยเข้าซอยนิดนึงนะลูกค้านะ แล้วก็นะไม่ละ ซอยนึงอยู่ น่าอยู่เกือบหลังวัดนะ มันจะโผล่ถนนอีกเส้นหนึ่งนะลูกค้านะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ฮะตรงนั้น เดินบ้านนี้นี่ฮะถึงแล้ว อยู่ทางไอ หลังวัด ผมของ จอดตรงนี้กันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ การเข้าออกได้2เส้นทางนะครับเมื่อกี้เรามาทางถนน หลักนะฮะเดี๋ยวเราเลี้ยวซอยเข้ามาตัวนี้ อยู่หลังวัดปงของนะลูกค้าเนี่ยแต่เราเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะฮะลูกค้าเข้าซอยตรงนี้ก็ได้นะฮะ นี่ครับ อันนี้เจ้าของเขานะฮะนี่ฮะ อันนี้บ้านอย่างเหรอ บ้านอะไรนะ
ฮะ
บ้านอะไรอย่างเหรอ
บ้านปงของเจ้า
บ้านปงของตำบล
ตำบลแม่เงิน
แม่เงินอำเภอ
เจ้า
อ๋อ
เจ้ายังบ่ใครฮู้ตังแต่เตือพ่อมาเฮามาก็ว่าได้เหมือนก็ปิกไปหำเอีย ก็เลยบ่ใครฮู้ตังฮู้หยัง
ครับด้านหน้าก็ติดถนน คอนกรีตขาย 1,800,000 บาทนะลูกค้านะ104 ตารางวานะฮะ <coughs> เป็นบ้านชั้นเดียว ก็ขนาดบ้านขนาดเล็กๆกระทัดรัด ชั้นเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ ก็เราเขาชิดครับ ด้านหน้าก็ทำเป็นจำพวกผักสวนครัวปลูกทั่วไปนะฮะ
เมียมาเนี่ย มันฉีดยามาคุณหมอนะ
เป็นบ้านไม้นะชั้นเดียว
มาเมียมาเนี่ย นั่งฉีดยาฉีดยา
อันนี้ลักษณะบ้านนี้ด้านหน้าก็เป็นสวนหย่อมนะลูกค้านะ
กินนมกินนมแล้ว กินนมไหม
เออไอ้ลืมเอาแบตดำน่ะ
กินนมกินนม
ในรถ เออ
เมียว
มานี่นั่งลงนั่งลงนี่นั่ง
เฮาตาอัน
มันจะครบเลย
เฮาก็ได้เป้มันของตัวเนาะ คนนี้ดูแล
อ๋อ
เป็นญาติกันเจ้า
เป็นญาติกันนะ
เจ้า
ไปดูหน่อยไหมนะ
เจ้าตามสบายเลยเป้
อ๋อ
ใส่รองเท้าก็ได้มันเป็นอย่างนี้มันบนบ้านเลยเป้
มันครบกว่านี้
ก็ว่าบอกมันออกมาได้
อ๋อ
พอเขาแฝงติด
ครับ
ขึ้นมาเลยจ้ะ ตามสบายตามสบายใส่รองเท้าก็ได้
อ่ะเราขึ้นไปดูกันนะ ก็บ้านก็อาศัยอยู่ได้หมดแล้วนะครับ
เก่งยาเก่ง
อันนี้ฝ้า ก็สูงจากพื้นประมาณเมตร2 เมตรเนาะ
ว่ามันแฝงใหม่อ่ะ
ฝ้าอันนี้ไปทำใหม่นะ
เจ้า ใส่ใหม่เขาเนี่ยเออก็พอดีเพราะเขาไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่ทำแบบลวกๆก็ทำใหม่
เขาก็เนี่ยทำใจเขาอะช่าง
เออ
นั่งลงนั่งลง
ก่อน อันนี้ข้างในบ้านเนาะ
เจ้าในบ้าน เข้าไปเลยได้เลยจ้ะ
ในบ้านก็เป็นห้องโถงนะ
นั่งลง นั่งลง
แม่เปิดไฟได้หรอ
เปิดไฟเนาะ
มืด อันนี้เฟอร์นิเจอร์ฮื้อหมดเลยเหรอ
เฟอร์นิเจอร์นี่เป็นอันนี้
อันไหนคือถ้าบนซื้อคือเอาไหน
โซฟา
โซฟาตู้ ชั้นหิ้งชั้นวางนี่คือหมด
ชั้นวางนี่ เบอร์ฮื้อจ้ะ
อ๋อคือบางส่วนเนาะแล้วตกลงกันเนาะ
คือบางส่วนคือบางส่วน
พื้นนี่เป็นไม้นะครับ กี่ห้องนอนครับนี่
ห้องนอนสองห้องนอน
สองห้องนอน
บ้านได้ประมาณ6 ปีอะพี่
สร้างได้6 ปีละบ้านหลังนี้เนาะ
6 ปี
อันนี้ส่วนของ
จ้ะ
ห้องนอนอ๋อโอเคเนาะ
นี่ห้องนอนชั้นบน
อ๋อนี่ห้องนอนนะฮะ ห้องนอนในเตียงอย่างคือมดกอบ
เตียงมาฮื้อเจ้า
อ๋อ
เตียงตู้มาฮื้อ
เตียงตู้ไม่ให้นะฮะให้บางส่วนต้องเข้ามาตกลงกันเองนะฮะ
จ้ะ ไม่ออกของพี่
อืม
ขายแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้อย่างบอกค่ะ
ขายแล้วไปอยู่ไหนครับ
ไปต่างประเทศก็
เจ้า
อยู่ประเทศไหนคะนี่
อยู่ประเทศสิงคโปร์เจ้า
สิงคโปร์เจ้าของอยู่สิงคโปร์นานๆได้มาที
บ้านปีอยู่ในเวียง
อ๋อ
คนเวียง แล้วที่นี่แฟนเขามาปะทั้งเพโอ้บ้านนอกถ้าจะเงียบเนี่ยนะ สบายก็เลยว่ามาแปลงอยู่ที่นี่
แปลงอันนี้แปลงคนเดียวเนาะ
เจ้า
อันนี้ห้องนอนห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำเนาะ
<laughs> แปลงคนเดียวออกแบบคนเดียว
แบบคนเดียวสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะลูกค้านะ
เจ้า
พื้นก็เป็น กระเบื้องหินแกรนิตนะฮะ ทางลงก็เป็นบันไดนะลูกค้านะ
เจ้า
ชั้นล่างเป็นห้องอยู่นี่ ห้องครัวน่ะ
อันนี้ ส่วนมากจะว่าในเนี่ย จะไปเนี่ยตั้ง
อันนี้เป็นชั้นล่างนะลูกค้า
ห้องนอนเหมือนห้องหนึ่ง ห้อง
ชั้นล่างก็จะเป็นลักษณะเหมือน
เจ้า
ห้องกินกาแฟห้องอะไรนะ ห้องอาหารเนาะ อันนี้สร้างด้วยหินอย่างนี้ ดินกีเหรอ
อันนี้มันก้อน22 บาทอะพี่เจ้า
ก้อนหินอย่างหินอย่างนี้
เมื่อคนงานจะไปซื้อจะหาย
หินมอน ก่อด้วยหินมอนเนาะ
เจ้า
ทำสไตล์เหมือนฝรั่งเลยเนาะ
<laughs>
คล้ายๆฝรั่งเลย อยู่บ้านปงของตำบลแม่เงินนะฮะ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะฮะ นี่เป็นส่วนห้องนอนห้องที่สองห้องด้านล่าง
ถ้าอยู่ในเวียงน่าจะมาขายไม่ยากเนาะ ทั้งที่เราคนเดียวมาอยู่ที่นี่ ดีหนาวหนาวมาอยู่ตัวนะ
แปลงนี้ห่างจากเชียงรายประมาณ60กว่ากิโลเมตรนะลูกค้านะ
เวลาเขาปิ๊ ก มันก็อยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่เชียงของประมาณ40กิโลเมตรนะฮะเชียงแสนก็ประมาณ20กว่ากิโลเมตรนะลูกค้า
เจ้า ฮะ ไปอยู่ในเวียงพี่ไปอยู่ในเวียงบ้านอยู่เวียง เขาบอกจะดีแต่เนาะ เลยว่าอ้าวไม่อยากขึ้นมาขึ้นมา ปัญหาเยอะอะเราต้องได้ดูแลอย่าง เหนื่อย
นี่เป็นห้องนอนห้องล่างฮะห้องชั้นล่างนะครับผม ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้มีเตียงให้นะฮะ เดี๋ยวนี้นอนนี่กะ
ไหนเจ้า
เดี๋ยวนี้นอนนี่เหรอ
นอนนี่เจ้า
นอนนี่เนาะ นี่ส่วนของห้องน้ำ
ช่วงที่กลับมาก็อยู่นี่อ่ะ
แล้วสองห้องน้ำด้วยวะ
เจ้า
ห้องน้ำคน หนอก
อันนั้นห้องหลังบ้านนี่เหรอ อันนั้นห้องของหลัง
นี่ห้องน้ำห้องด้านล่างนะฮะ
เวลาเขาจับเนาะมันจะมาหื้อหมาเข้ามานี่มันขี้ข้านเก็บกวาด
จะก่อด้วยอิฐมอญนะลูกค้านะ ปูด้วยกระเบื้องฮะ
นี่หลานนะ
ไฟมัน
อันนี้ลูกเจ้า ลูกคนน้อย
เห็นไหมแต่
เจ้า
อันนี้หลังบ้านเนาะ
เจ้าหลังบ้าน
หลังบ้านก็จะเป็น ที่ทำกับข้าวเนาะ
นะ
เป็นเรือนครัวไทยทั่วไป
ตอนนี้อยู่ ไปทำงานสิงคโปร์ ค่ะ อยู่สิงคโปร์ ได้ มาบ้านตัว แต่ก่อนแม่ยังอยู่เขาก็เลยบอกว่าไปบ้านเนาะ ได้ห่วงแม่ได้ดูแลแม่เวลาเขามาเนี่ยตอนนี้แม่เสียแล้วเขาก็ไปได้ออก
อันนี้จะเป็นห้องน้ำ
แล้ว บ้านแล้ว
คล้ายๆทำเป็น บ้านเล็กๆหลังเล็กๆนะสำหรับ อยู่สองคนแม่ลูกสอง สามีภรรยาแล้วก็ลูก เป็นบ้านหลังไม่ค่อยใหญ่นะครับบนเนื้อที่104 ตารางวานะ ด้านหลังบ้านนี่เป็นส้วมซึมนะ
เจ้า ชมพู่อันนั้นน่ะชมพู่น้องเหี่ยวอ่ะยันเท่อะ
เขาซอยหลัง ทางเข้าหลัง
ด้านหลังนี่ติด คอนกรีตเหรอ ด้านหลังนี่ก็ติดทางคอนกรีตนะลูกค้าติดทางสาธารณะสองด้านนะ นี่ฮะ นี่สภาพด้านหลังนะลูกค้า อ๋อเป็นทางเข้าบ้านหลังนี้นะครับลูกค้านะ
อันนั้นมันแปดก้อนอ่ะ
นี่ฮะ
แล้วมันสูงขึ้นมาแล้วหมามันกระโดดเขาเอานั่นมาใส่ ใส่ไปเลยอ่ะกลัวมันกระโดดอ่ะ
ขนาดเรื่องหมาแล้ว
ด้านข้างนี่ไปได้เหรอ
ฮะ
ด้านข้างนี่ไปได้เหรอ
เอาไปที่
ข้างนี่
อ๋อข้างนี้ ข้างนี้ก็ไว้ใช้สำหรับ ซักล้างนะฮะ อยู่หลังวัดเลยเนาะ
เจ้าเจ้า
ไป
โอ้ปีเขาเก่งเนาะ
ครับ นี่ฮะ
ปีเขาเก่งเนาะเป็นเอเย่นนี่เป็นเก่งเนาะ เจ้ายังอยู่นี่มือนะยังบอกหูติ่งหูตังยังบอกหูจักไผ่เลย เขาไม่ได้ไม่อยู่เนาะ
หูหมดอะอยู่ไหนขอสนวนมาเถอะ
เอ็นเพจของปีตอนอยู่สิงคโปร์นั่นกะ
อ๋อพี่เพจผมนะ
เจ้า ก็เลยดู
นี่ฮะโอ้ก็สวยกันเนาะ
ลองถามเปิ้นก็เขาก็มาจ้างเนาะ
ครับ ไปปีพอตั้งนอก นะนี่คือเราถึงบ้านกันโอ้นี่เหรอพี่โอ้นี่ไก่เหรอ
เจ้ามันจะมีประ เดินออกไปได้แต่ต้องหาประตูขังหมาไง
อ๋อนี่ไง อ๋อเขาทำกรง
หัวมันจะดื้อเวลากลับ
เพราะแกเลี้ยงแกสุนัขเลยเนาะแกต้องทำกรงไว้
มาเจ้าติด เจ้า เปิดไฟแรกนะ
อ๋อ นี่ไง ระบบน้ำเนี่ยน้ำประปาหมู่บ้านเนาะ นี่ฮะนี่คือด้านข้างฮะระบบน้ำประปาหมู่บ้านนะฮะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
นี่ฮะเดินมันก็เป็นหน้าบ้าน โอ้3 ตัวเลยสุนัขเนาะ อันนี้ก็เลี้ยงเป็นฝักบัว เป็นสวน ไม้ดอกไม้ประดับทั่วไปนะฮะลูกค้า หน้ากว้างนักกี่เมตรเนี่ยอันนี้10 เมตรเลยเหรอ12 เมตรนะลูกค้ามานะ รอบๆนี้ก็จะเป็นชุมชนหมดเลยนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทางมากลูกค้า และนี่ก็เป็นวัดปงของนะ ก็ชื่นชอบแปลงนี้ทักมานะฮะแปลงเล็กๆถูกใจ สำหรับครอบครัวเล็กๆนะฮะไม่ใหญ่มากเนาะ 0873438175 นะ 088290477 เชียงรายขายที่ดินนะฮะ ใครชื่นชอบบ้านเล็กๆฮะอยู่ใกล้ระหว่างเชียงของกับเชียงแสนนะอยู่กึ่งกลางเลยนะครับครับ ก็แนะนำได้นะฮะ โอเคขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ